สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยค่ะ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ พี่น้องจะพามาทำไก่ผัดขิงนะคะ อันนี้คือขิงที่เย้าซอยเองค่ะ พี่น้องซอยพอหยาบๆด้วยค่ะ คือตั้งใจซอยแบบนี้เลยจ้ะ จะบ่เอาละเอียดปานใดเด้อค่ะ จะมีหอมใหญ่หั่นแว่นค่ะ เห็ดหูหนูสดค่ะ ต้นหอมค่ะ และพริกชี้ฟ้าใส่เพิ่มความเผ็ดนิดนึงนะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีเป็นอกไก่ค่ะ หมักใส่กับน้ำมันหอยแล้วก็พริกไทยดำนะคะ วันนี้ของย่าเฮ็ดสูตรที่ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ พี่น้องมันจะมีสองแบบสองสูตรนะคะ สูตรที่ย่าเคยเฮ็ดมานะคะ พี่น้องจะไม่ใส่เต้าเจี้ยวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ย่าจะใส่เต้าเจี้ยวเพิ่มความหอมแหน่นิดนึงค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นเอากระเทียมลงไปผัดกับน้ำมันเลย น้ำมันเนี่ยใส่มากใส่น้อยให้ปรับเอาให้ถูกปากเจ้าของเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ย่าเฮ็ดเป็นแนวทางให้เบิ่งซื่อๆค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมค่ะ หลังจากนั้นค่ะเย้าจะเฮ็ดบ่คือหมู่เด้อพี่น้องเย้าสิบ่ใส่เนื้อไก่ลงไปก่อนค่ะ ใส่เห็ดหูหนูลงไปผัดค่ะ ผัดเห็ดหูหนูให้พอสุกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะตามด้วยเนื้อไก่ เนื้อไก่นี่จะเป็นส่วนอกนะคะพี่น้องจะไม่มีหนังไก่แล้วก็จะไม่มีมันเดี๋ยวเลาะออกไปเลยนะคะเดี๋ยวรีไฟอ่อนมาสักนิดนึงค่ะ พอไก่เราเริ่มสุกเริ่มสะดุ้งไฟค่ะ แต่บ่ทันได้เบิดเลยค่ะพี่น้องใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ที่เฮ็ดจั่งซี้เพื่อหยังเพื่อว่าให้หอมใหญ่เฮาสุกทันไก่ค่ะถ้ารอให้ไก่สุกเลยค่ะพี่น้องค่อยใส่หอมใหญ่ลงไปนะไก่เฮาจะกระด้างค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วตามด้วยเต้าเจี้ยว เพิ่มความหอมค่ะ การใส่เต้าเจี้ยวลงไปนี่จะเฮ็ดให้ผัดขิงเฮาหอมขึ้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเริ่มปรุงเลยนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ หรือปลายๆช้อนก็ได้ค่ะ ขออนุญาตเด้อ มือยาวสะบังกล้อง เอาน้ำตาลทรายก่อนค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ มักไผมักมัน มักหวานหน่อยหวานมาก เฮ็ดเอาตามใจเจ้าของเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง จะหาซีอิ๊วก่อน ว่านี่ไง ซีอิ๊วขาวยังหาย ตามด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนิดนึง อันนี้คือแบบว่าเฮ็ดตามใจปากเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง เยาบ่ฮู้ว่าเพื่อนๆใส่กันบ่เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับเยา เยาใส่ค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากัน ผัดหอมใหญ่ให้สุก ของเยานี่จะเอาสุกแน่ แต่จะบ่เอาเปื่อยคือแต่ก่อนๆนะคะพี่น้อง ว่าแต่ก่อนที่เยาเอาเละนะคะ เจ้านายเพิ่นมักแบบนั้น ที่นี่เปลี่ยนใจใหม่ค่ะ ลาวบอกว่าเอาแบบกรอบๆนะคะ ทำตามใจปากคนกินค่ะ ใส่ขิงลงไปค่ะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงนี่ใส่เพื่อว่าบ่ให้มันเหม็นเขียวนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นกินแบบว่าบ่มีกลิ่นเหม็นเขียว เอาละค่ะ เดี๋ยวชิมรสสักน้อยหนึ่งค่ะพี่น้อง อร่อย แต่เยาขอเติมน้ำตาลอีกนิดนึง เป็นคนที่มักหวาน ประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง โอเคเลยค่ะ นี่คือแบบว่าแซ่บบ่แซ่บ เยาสิเติมให้เห็นเลย เยาสิบ่มีลับหน้าลับหลังเนาะค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมใส่ลงไป กระทะนี่เยาซื้อมาใหม่เด้อค่ะพี่น้อง กระทะคู่ชีพเยาเริ่มถลอกปอกเปิกแล้ว เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไก่ผัดขิงเมนูเพื่อสุขภาพง่ายๆ แต่อร่อยค่ะพี่น้อง มาค่ะ เยาบ่ได้เอาใส่จานเด้อค่ะ จะให้ดูทั้งกระทะนี่เลย เดี๋ยวเยาจะยกไปที่แจ้งๆ ใกล้ๆ ให้ดูค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ค่ะพี่น้อง อกไก่ผัดขิง หรือว่าจะเรียกว่าไก่ผัดขิงก็ได้ค่ะ รสชาติกลมกล่อมแซ่บค่ะ จะหอมขิง หอมหัวหอมใหญ่นะคะพี่น้อง การทำของเยาค่ะ เยาจะเห็ดหูหนูลงไปผัดก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอม ใส่เห็ดหูหนูลงไป ตามด้วยไก่ค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะพี่น้อง ผัดแล้วก็ปรุงรสนะคะ วันนี้สูตรใส่เต้าเจี้ยวนะคะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เคยใส่อยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับของเยานี่จะบ่ค่อยใส่ปานใดค่ะ จะเฮ็ดสูตรธรรมดา แต่ว่าใส่เต้าเจี้ยวลงไปนี่จะมีกลิ่นหอมหวนน่ากินค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แล้วเยาก็ทำสีด้วยซีอิ๊วดำนิดนึงนะคะพี่น้อง บ่ต้องการให้มันสีเข้มแฮง แต่เพราะว่าเฮาเอาอกไก่ อกไก่เฮาสิเนื้อขาว มันก็สิบ่เป็นตากิน ถ้าขาวแป้นๆ เนาะค่ะพี่น้อง ต้องทำสีแหน่นิดนึง แต่ว่าก็อย่าใส่หลาย เพราะว่าถ้าใส่หลายไปสิกินเกินไป มันก็จะกลายเป็นกลิ่นของ เขาเอิ้นอิหยัง ซีอิ๊วดำ บ่แซ่บ บ่นัว บ่น่ากินเนาะค่ะ ให้ใส่พอมีสีนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณอีหลีอีหลอ บ่มีพี่น้องก็บ่มีเยาในมื้อนี้เนาะค่ะ ดิ้นรนไต่เต้ากันไปค่ะพี่น้อง มาค่ะ มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะ อกไก่ผัดขิงง่ายๆ จ้า